ออกดีๆค่ะพี่เมย์อย่าเพิ่งอันเนียวอย่าเพิ่งอันเนียว ทุกคนวางเรียงบนนี
แล้วก็เปิด
้ วางให้ดีๆกัน
ซ้ายเบลี
โอ้อย่าชนอย่าอยู่เฉย อยู่เฉย
ใหญ่นะ
พี่ทิวลองตบมือพี่ทิวลองตบมือยกขึ้นครับในเรื่องของหนูลูก
Tewnew Channel
สวัสดีค่ะเด
สวัส็ดีครับ
กๆวันนี
วันนี้เราจะมารีวิวลิงตีลังกาไป
้พาเด็กๆมาเปิดลิงกันค่ะมีทั้งหมด3กล่อง
ดูของทิวก่อน
ดูของพี่ทิวกันนะ
ให้เอานิวก่อนก็ได้
ของออนิวก่อนวัวนี่เป็นสีอะไรครับลิงของออนิว
อันนิวสีเหลืองเออ
สีเหลืองเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะออนิวถือไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อนครับอันนี้อุ้มไว้ก่อนต่อไปของพี่ทิวสีอะไรนะ
ของ สีน้ำเงินโอ
แต่โอ้ อุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อนลูกอุ้มไว้ก่อนนะต่อไปของพี่เมย์ค่ะสีอะไรคะ อุ้มไว้ก่อนทุกคนอุ้มลิงไว้ อันนี้อย่าเพิ่งครับ นี่ค่ะพี่เมย์ทางนี้ค่ะ
โอเคได้
โอเค
ของ
พี่เมย์อุ้มไว้ให้เมย์อุ้มไว้ก่อนให้พี่เมย์ได้ก่อน
โอเคอุ้มไว้ อย่าทำแรง
ออกดีๆค่ะพี่เมย์อย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งอันนี้ ทุกคนวางเรียงบนนี
แล้วก็เปิด
้ วางให้ดีๆกันเปิดที่
ซ้ายเบลี
<laughs> นี่มานี่นี่ค่ะลิงตีลังกา <laughs> ลิงสามตัวลิงสามตัว เฮ้ยเดี๋ยวมันหลับอย่าชนเยอะอยู่เฉย อยู่เฉย
ใหญ่นะ
พี่ทิวลองตบมือพี่ทิวลองตบมือดังๆ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหมตบมือก็ได้
เฮ้ยถ้ากันเป่าอ่ะ
ลองดูลองดู
ลองเป่าลองเป่า
เดี๋ยวเราให้หลับก่อนเดี๋ยวเราลองนะ
เดี๋ยวเราลองเป่า มานี่ซะ
อยู่ให้อยู่ด้วยกันให้อยู่
ต้องไม่ขอกินกล้วย
ค่ะให้อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวละโอเคให้อยู่ใกล้ๆกันก่อน
ยำยำยำ
ระวังนะเราให้เขาหลับแล้วก็ลองเป่านะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ทิว เดี๋ยวให้เงียบๆก่อนนะอย่าเพิ่ง
ขอเป่า
อ่ะเป่าสิ พี่เมย์
เฮ้ยเป่าได้เฮ้ย ไม่ได้นิ้วนี่จะมือ
แต่เสียงดัง
ขนาดตบมือเป่าก็ได้อ่ะเฮ้ยแม่ที่จะลองที่จะลองที่จะลองนี่ แบบไม่โดน คือลองเอามือเฉี่ยวมันดิ
ได้ เดี๋ยว
แม่ดู
ให้เขานอนนิ่งๆก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมายากล ได้เดี๋ยวที่จะมายากลนี้ไปเล่นโถ น้ำร้อนเย็น
อันนี้สีชมพูของตังเม
เดี๋ ยวทิวเป็นคนตบนะ
ค่ะค่ะ ได้
เดี๋ยวพี่เป็นคนตบนะ
เราให้เขานอนพักก่อนอันนี้เราให้เขานอนนิ่งๆเงียบก่อนนะ นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วเดี๋ยวอยู่เฉย
เดี๋ยวพี่ตบ เฮ้ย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 พลังงานอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ถอยค่ะ
ไม่อยากอยู่ตรงนี้คนเดียว
ให้ทายว่าแม่มีลิงกี่ตัว
ตัว
1 2 3 4 5 6 6ตัว
เฮ้ยไม่ได้อยู่แล้วอ่ะคะ
เออดูได้มาขังแก
โอเค ในของพี่ทิว ยกขึ้นครับในของออนิว ยกขึ้นครับในเรื่องของหนูลูก ในเรื่องของหนู นี่ค่ะ ความวุ่นวายก็เกิดขึ้น
น่าไอ้ฉันเองฉันไม่หรอ ฉันรักษาอะไรของฉันไม่เห็น
นี่ของพี่เมย์เป็นสีชมพู ของพี่ทิวเป็นสีฟ้าออนิวเป็นสี เหลือง วันนี้สนุกไหมครับเด็กๆ
สนุก
สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย